โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร โรงเรียนบ้านดงน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 โรงเรียนบ้านดงน้อย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ขอนำเรียนทุกท่านพบกับรายงานผลการดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชรของโรงเรียนบ้านดงน้อย ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดงน้อยตั้งอยู่บ้านเลขที่ 219 หมู่ 4 ตำบลผาขาว อำเภอผาขาว จังหวัดเลย เปิดการสอนระดับชั้นปฐมวัยถึงมัธยมศึกษาตอนต้น นักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 160 คน ผู้บริหาร 1 คน ครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน รับผิดชอบโครงการโดย นายเลิกชัยคำมงคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงน้อย ครูผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาววรดาหมื่นแพ้ว ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ 16 ตัวชี้วัด มีดังนี้ครับ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ที่ 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านดงน้อยดำเนินการตามโครงการห้องเรียนสีขาว กิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนปลอดยาเสพติดทุกชนิด คณะกรรมการการดำเนินงานแต่ละห้องจะแบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายดังนี้ 1. ฝ่ายการเรียน 2. ฝ่ายการงาน 3. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน 4. ฝ่ายกิจกรรม ตัวบ่งชี้ที่ 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ห้องเรียนที่ได้รับรางวัลห้องเรียนสีขาวและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตร ภาคเรียนที่ 1จำนวน 6 ครั้ง 6 ห้องเรียน ภาคเรียนที่ 2จำนวน 2 ครั้ง 2 ห้องเรียน รวมทำประกาศทั้งหมด 8 ประกาศ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคม ตัวชี้วัดที่ 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ มีดังนี้ ขั้นที่ 1 การกำหนดนโยบายและประกาศนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ขั้นที่ 2 โรงเรียนมีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ขั้นที่ 3 โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อม เพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3.1 ทำความสะอาดบริเวณที่อาจเป็นแหล่งมั่วสุม 3.2 ไม่รับการสนับสนุนใดๆจากผู้ผลิตหรือนำเข้ายาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3.3 จัดบรรยากาศทั้งในและนอกห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ไม่เป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด ขั้นที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร 4.1 ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังป้องกัน 4.2 ส่งเสริมให้นักเรียนประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างค่านิยมการไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่องทางที่หลากหลาย 4.3 ส่งเสริมให้นักเรียนสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนในสถานศึกษามีภูมิคุ้มกัน ขั้นที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านดงน้อยได้ส่งเสริมให้นักเรียนเฝ้าระวังและป้องกันบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งในและนอกโรงเรียน อีกทั้งให้นักเรียนจัดทำสื่อการเรียนรู้ในสถานศึกษา เพื่อมีภูมิคุ้มกันในการปกป้องตนเองจากการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ขั้นที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และไม่บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีกระบวนการคัดกรอง ป้องกัน และติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยง มีกระบวนการในการช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาเพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มีกระบวนการส่งต่อนักเรียนที่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เข้าสู่ระบบบริการเลิกตามความเหมาะสม และติดตามผลของนักเรียนที่เข้าสู่ระบบบริการอย่างต่อเนื่อง ขั้นที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โรงเรียนบ้านดงน้อย มีกิจกรรมสร้างความตระหนักเรื่องโทษ พิษภัย และผลกระทบของผลิตภัณฑ์ยาสูบ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับชุมชน เช่น กีฬาชุมชน การบริจาคของในวันเด็ก ตัวบ่งชี้ที่ 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านดงน้อย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด โดยการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม เห็นโทษของยาเสพติด และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยมีการบูรณาการการจัดการเรียนการสอนเรื่องยาเสพติดทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมทำเทียนหอมไล่ยุง กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นอีกกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะด้านคุณธรรมจริยธรรมอันดีในอนาคต กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมฝึกซ้อมเผชิญเหตุหนีซ่อนสู้ เป็นอีกกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะด้านการเอาชีวิตรอด ควรจัดให้กับผู้เรียนในยุคนี้เป็นอย่างยิ่ง กิจกรรมที่ 4 กิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อลดโรคไข้เลือดออก กิจกรรมที่ 5 กิจกรรมเสริมสร้างอาชีพในการประดิษฐ์ที่แขวนเปลจากไม้ไผ่ กิจกรรมที่ 6 กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์ กิจกรรมที่ 7 กิจกรรมรำแห่เทียนวันเข้าพรรษา มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา ตัวบ่งชี้ที่ 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล รู้จักนักเรียนรายบุคคล มีการทำแบบคัดกรองนักเรียนทั้งภาคเรียนที่ 1 และ 2 มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% เพื่อให้ทราบข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ตัวบ่งชี้ที่ 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โรงเรียนบ้านดงน้อย มีการจัดระบบงาน กิจกรรมที่ส่งเสริมความประพฤติให้เหมาะสม มีความรับผิดชอบต่อสังคม และความปลอดภัยให้กับนักเรียน นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน ตัวบ่งชี้ที่ 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทัส โรงเรียนบ้านดงน้อย ได้ดำเนินการรายงานระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ทุกภาคเรียน ภาคเรียนละ 1 ครั้ง ในปีการศึกษา 2567 ส่งผลให้ทราบถึงข้อมูลการรายงานผลสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดได้อย่างชัดเจน มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา ตัวบ่งชี้ที่ 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น สถานศึกษามีการกำหนดนโยบาย อีกทั้งยังมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบำบัดรักษามาช่วยในการตรวจสอบ ให้คำแนะนำในการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ และการดำเนินการบำบัดรักษาอย่างเป็นระบบ สะดวกต่อการปฏิบัติการในการบำบัด ตัวบ่งชี้ที่ 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โดยสถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานคือการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เป็นสถานที่หนึ่งที่เกิดขึ้นในสถานศึกษา เป็นการย่อขนาดสถานที่ให้ง่าย และสะดวกต่อนักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่จะสามารถเข้ามารับการให้คำปรึกษาอย่างเต็มใจ มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ที่ 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจารการพนัน และการทะเลาะวิวาท ตัวบ่งชี้ที่ 4.2 สถานศึกษามีการดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ ด้วยหลักการ 5 ขั้นตอนในการจัดตั้งชมรม ป้องกันยาเสพติดในโรงเรียน เพื่อป้องกันยาเสพติดทุกชนิด โดยขับเคลื่อนผ่านคณะการทำงาน อย่างมีประสิทธิภาพ 1. ดำเนินการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ 2. รับสมัครนักเรียน 3. ดำเนินกิจกรรม 4. บันทึกการจัดกิจกรรม 5. สรุปการจัดกิจกรรม มาตรการที่ 5 การบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่ 5.1 สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านดงน้อย ได้ดำเนินการกำหนดนโยบายระดับโรงเรียน กำหนดยุทธศาสตร์ ประกอบไปด้วย วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ แผนงาน โครงการ และการดำเนินการมาตรการเรื่องการลงโทษ รวมไปถึงการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้โรงเรียนบ้านดงน้อย เป็นสถานศึกษาสีขาวร้อยละ 100 อย่างเต็มศักยภาพ ตัวบ่งชี้ที่ 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการการดำเนินงานและป้องกันการปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านดงน้อย ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงานจัดกิจกรรมโครงการ เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน มีห้องปฏิบัติกิจกรรมที่ดำเนินการโดยสภานักเรียน ครู และนักเรียนแกนนำ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในหมู่นักเรียน ตัวบ่งชี้ที่ 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย พิธีลงนาม MOU ระหว่างโรงเรียนบ้านดงน้อยกับภาคีเครือข่าย ตัวบ่งชี้ที่ 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ร่วมกัน ตัวบ่งชี้ที่ 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนดำเนินงานโดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นครู นักเรียน ผู้ปกครองชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้โรงเรียนบ้านดงน้อย เป็นโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติด และมีความปลอดภัยในชีวิต
นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนบ้านดงน้อย เสริมสร้างทักษะชีวิตด้วยวิธีคิดแบบใหม่ ปลอดภัยจากอบายมุข ภายใต้ New Gen Model ความเป็นมาและความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ จากรายงานผลการเยี่ยมบ้านของครูประจำชั้น พบว่านักเรียนบางคนมีปัญหาครอบครัว ขาดความรัก ขาดความอบอุ่น ขาดการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ขาดระเบียบวินัย และบริเวณบ้านพักอาศัยของนักเรียนมีผู้เสพยาเสพติด และแหล่งมั่วสุม ซึ่งหากไม่เข้าไปดูแล อาจทำให้นักเรียนเกิดหลงทางเข้าไปใช้สารเสพติดได้ โดยรู้เท่าไม่ถึงการ โรงเรียนบ้านดงน้อย ได้เล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมคุณธรรม โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จึงได้เข้าร่วมโครงการ โดยคิดรูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ และมีคุณธรรมผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยการเสริมสร้างทักษะชีวิต ด้วยวิธีคิดแบบใหม่ ปลอดภัยจากอบายมุข ภายใต้ New Gen Model เพื่อปลูกฝัง ป้องกัน และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียน ด้วยการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงของนักเรียน โดยมีครูเป็นผู้ให้การแนะนำสั่งสอน ฝึกฝน อบรม เป็นการสร้างนิสัยให้นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้ ใฝ่ทำความดี และใฝ่รักษาสุขภาพ เมื่อนักเรียนมีคุณธรรม หรือคุณลักษณะที่ดี ย่อมไม่นำความรู้ไปใช้ในทางมิชอบ ไม่สร้างความเดือดร้อน เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พร้อมปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมในโลกอนาคต วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อลดช่องว่างระหว่างครูกับนักเรียน ให้นักเรียนมีความใกล้ชิด กล้าบอกปัญหา และเสนอความคิดเห็นได้ 2. เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด และอบายมุข โดยใช้กิจกรรมที่สร้างสรรค์มาช่วย 3. เพื่อลดปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด และอบายมุขภายในสถานศึกษา 4. เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนจากปัญหายาเสพติด และอบายมุขภายในสถานศึกษา 5. เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมกระบวนการดำเนินงาน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุขของสถานศึกษาให้มีกระบวนการที่เข้มแข็ง ต่อเนื่อง และยั่งยืน ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ประชุมชี้แจงคณะครู 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3. ประชุมชี้แจงผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อรับทราบนโยบาย 4. จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างเครือข่าย 5. แต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาสีขาว และคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว 4 ฝ่าย เพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์ 6. ประชุมชี้แจงนักเรียน และจัดองค์กรภายในห้องเรียน ประกอบด้วยแกนนำนักเรียน 4 ฝ่าย 7. ทางโรงเรียนได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน 8. ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาการดำเนินงานให้เหมาะสมยิ่งขึ้น โดยอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง 9. ประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบ 10. เผยแพร่สู่สาธารณะ รายละเอียดของ New Gen Model N New Normal มีชีวิตวิถีใหม่ในศตวรรษที่ 21 E Education and Experience การศึกษาดีมีพร้อมด้วยประสบการณ์ W Willingness ความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน G Genius มีความฉลาดหลักแหลม และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ E Evaluation มีการประเมินผลอย่างเป็นระบบ N Network มีเครือข่ายทางการศึกษาที่เข้มแข็ง ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ ผลการดำเนินงาน 1. สามารถลดช่องว่างระหว่างครูกับนักเรียน ให้นักเรียนมีความใกล้ชิด กล้าบอกปัญหา และเสนอความคิดเห็นได้ 2. สามารถป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด และอบายมุขได้ โดยใช้กิจกรรมที่สร้างสรรค์มาช่วย 3. สามารถลดปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด และอบายมุขภายในสถานศึกษา 4. สามารถดูแลช่วยเหลือนักเรียนจากปัญหายาเสพติด และอบายมุขภายในสถานศึกษา 5. สามารถสนับสนุนและส่งเสริมกระบวนการดำเนินงาน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุขของสถานศึกษาได้ ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ได้รับความร่วมมือและเป็นเครือข่ายจากระดับต่างๆ ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน ในการร่วมมือกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข 2. นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้แนวทางในการเฝ้าระวัง ป้องกันปัญหายาเสพติดแบบมีส่วนร่วม และได้รับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด และอบายมุขในสถานศึกษา 3. นักเรียนได้ใช้ทั้งความรู้ทั้งในและนอกหลักสูตร กระบวนการกลุ่ม กระบวนการทางสังคม ในการแก้ไขปัญหาและจัดทำโครงงาน 4. ครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านดงน้อย มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากขึ้น ครูเปลี่ยนบทบาทจากผู้สั่งการ ผู้สอน เป็นผู้คอยชี้แนะ ให้ความรัก ความเข้าใจแก่นักเรียน ส่งผลให้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีความเข้มแข็งขึ้น 5. โรงเรียนบ้านดงน้อย มีปฏิสัมพันธ์กับทั้งชุมชน ผู้ปกครอง และเครือข่ายทุกภาคส่วนดียิ่งขึ้น การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ การเผยแพร่ โรงเรียนบ้านดงน้อย ได้เผยแพร่วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างหลากหลาย ได้แก่ทางออนไลน์ ทางเพจโรงเรียนบ้านดงน้อย สพป.เลยเขต 2 หรือการประชาสัมพันธ์ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ขึ้นภายในโรงเรียน เช่น งานวันเด็ก การประชุมผู้ปกครอง หรือกิจกรรมอื่นๆ 3. การเผยแพร่โดยการแจกใบปลิว และออกไปเดินรณรงค์เกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติด รวมถึงไปเผยแพร่นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ของโรงเรียนบ้านดงน้อย
ผลการสร้างและพัฒนาเครือข่าย โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร 1. หลักฐานการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างภาคีเครือข่าย สถานศึกษาสีขาว 2. ผลการจัดกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาในเครือข่าย 2.1 กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักเรียน 2.2 กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครู 3. การดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชรของโรงเรียนบ้านดงน้อย